แล้วอันนี้พี่มัดอันนี้เป็นรายชื่อเดี๋ยวพี่มัดจะแพ็คของ โอเคไหมคะ อันนี้โอเค
โอเค
อันนี้เป็นรายชื่อลูกค้าที่เราจะส่งนะคะน้องฉีกไม่ได้นะคะ โอเคไหมโอเคทำมือไงโอเค โอเคทำมือชื่อเดี๋ยวพี่มัดเอานี้ให้ด้วยนะ
ปูอ๋อปูเหรอลูกอ๋อคนหาย
ว่าอยู่ไหนนะ
นี่ไง จ๊ะเอ๋ โอ้ โอ้ยคุณพ่อค่ะคุณพ่อต้องจ่ายเงินให้หนูแล้วนะหนูช่วยพ่อทำงานแล้วเนี่ย โอ้ไหมเห็นไหม เห็นไหม โอ้ยขึ้นเหยียบลังขึ้นไปเลยโอเค ว้าวเก่งค่ะเก่งเก่งเก่ง โอ้ยเขินเขินเดินมาจับกระเป๋าเฉยเลยโอ้ยเขินเขิน โอ้ยเขินโอ้ยเก่งค่ะโอ้ยเอาขึ้นไปอีกแล้วนะมัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไปอีกแล้วขึ้นต่อยอดอู้เขาต่อยอดโอ้ยต่อยอด ไม่ได้เหรอลูก ไม่ได้โอ้ไม่ได้อึบอึบอุ้ยเลนหลานไปบอกไทยว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ เหยียบอะไรอะลูก
เหยียบ
โอเคเหยียบเราต้องทิ้งขยะนะคะ ทิ้งขยะ ขึ้นไปเลย โอ้ยกล่องนั้นคงใส่พิเศษมากเลยน้องพลอยเหยียบเนี่ยนะ
ผู้ใดเป็นผู้โชคดีจะได้
โอ้อ๋อมันหนักเหรอลูก มันหนักหนักต้องเอา
ผู้ใดเป็นผู้โชคดีจะได้รับเนาะ
จ้าต้องเอาไว้ข้างล่างเนาะมันหนักเนาะ โอ้ยหนักไหมลูกโอ้ โอ้ไหวไหม ไหว
ไหว
โอ้โอ้ไหวไหมลูกไหวไหม โอ้ย ไหวโอ้ไหวโอ้
ไหว
อึ๊บ โอ้เอาไว้ที่เดิมโอ้ยเอาไว้ตรงเหยียบมันเดิมมาแหละ
เอาไปห้องตีนเดี๋ยว้
โอ ย
จะพ่ได้เปลี่ยนกล้องไม่เพิ่นติง
ฮึด โอ้ ย เออ
โดอยู่ไหน เอาหลานมาหาเมียเอิ้นหาป่าอยู่สิ มาพี่
หลับแล้วคะ
พี่สาราลงค่ะ
อึบอึบอึบ
ว่าเป็นตาภาพไปพี่สาราลงมาพี่เด้อ
โอ้โอ้โอ้มาให้ยายเหรอคะ ให้ยายโอเคเอากลับไปอีกแล้วโอ้ยเคอรี่ยังมาไว้ไปไว้แท้โอ้ยเนาะ
มาส่งเก็บเงินแล้วก็เก็บขึ้นเลยไหม
จ้า เอาไปเลยค่ะค่ะ โอ้ย นั่นน่ะ เออ
โอ้ยดิ
อุ้ย โอ้พังเลยเหรอลูก ใครทำอ่ะ ใครทำ เออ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 
เอาไป
เออขี่หน่อยลูกขี่เลย อ๋อจะถอดรองเท้าเห็นไหมนั่น
เมื่อวานไงยายบอกไว้ว่าถ้ามาถึงเราต้องถอดรองเท้า
ถอดเองเลยค่ะ โอเคเก่งค่ะ นั่นไง โอ้ยพี่พลอยเก่งค่ะ เฮ็ด
15จุดตุ๊ตุ๊แต่นี่